สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามารู้จักกับรถยนต์ซีดานขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย อย่าง Toyota Yaris Ativ รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนจับตามอง เพราะนอกจากดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและทันสมัยแล้ว ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของคนเมืองได้อย่างลงตัว ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้ถือว่าเป็นการยกระดับจากเดิมที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ใช่แค่ปรับเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการเป็นเจ้าของ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Toyota Yaris Ativ รุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและดุดัน โคมไฟหน้าแบบเลดที่ให้แสงสว่างชัดเจนยิ่งขึ้นช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับกลางคืน พร้อมทั้งไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเลดที่ดูหรูหราด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ไหลลื่นต่อเนื่องตั้งแต่ไฟหน้าไปถึงไฟท้าย ให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมือนรถยุโรป ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วดีไซน์ใหม่ที่เสริมบุคลิกให้ดูสปอร์ตยิ่งกว่าเดิม ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวที่เชื่อมต่อกันทำให้ตัวรถดูมีมิติและกว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงการออกแบบที่เน้นความกว้างขวางและทันสมัย ภายในใช้วัสดุที่ดูหรูหราและเกินกว่าที่คาดไว้ในรถกลุ่มนี้ แผงคอนโซลหน้าออกแบบให้ใช้งานง่าย ตำแหน่งการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ เป็นสัดส่วนหน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติที่ควบคุมด้วยหน้าจอดิจิทัล ซึ่งช่วยเพิ่มความสะดวกและดูไฮเทค เบาะนั่งกว้างนั่งสบายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยเฉพาะผู้โดยสารด้านหลังที่มีพื้นที่วางขากว้างเกินคาดสำหรับรถซีดานขนาดเล็ก เบาะยังออกแบบให้โอบกระชับทำให้การนั่งทางไกลไม่เมื่อยล้า สำหรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นๆ ก็ถือว่าจัดมาให้ครบครันไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ควบคุมเครื่องเสียงและการเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ง่าย ระบบ Push Start ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและช่องชาร์จ ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานจริงในยุคที่ทุกคนมีสมาร์ทโฟน มาถึงเรื่องสมรรถนะ Toyota Yaris Ativ ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรแบบ สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าสิบสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ถึงแม้จะไม่ใช่รถที่เน้นความแรงแบบสปอร์ต แต่การขับขี่ในเมืองถือว่าตอบสนองได้ดีช่วงเร่งแซงทำได้มั่นใจพอสมควร และการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็เงียบขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเหนื่อย ระบบกันสะเทือนปรับเซตมาใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงเวลาเข้าโค้ง พวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ตอบสนองแม่นยำทำให้ควบคุมรถได้ง่าย แม้ในเส้นทางที่คับแคบ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ปกติเราจะเห็นในรถรุ่นใหญ่แต่ Toyota นำมาติดตั้งใน Yaris Ativ ด้วยไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งถือว่าให้มาเกินคุ้มในระดับรถซีดานเล็ก ในส่วนของราคา Toyota Yaris Ativ มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยโดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อยู่ราวๆ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีภายในสมรรถนะที่ประหยัดและระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในกลุ่มรถ B ซีดานในไทยตอนนี้ โดยรวมแล้ว Toyota Yaris Ativ คือรถที่ตอบโจทย์คนเมืองได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มองหารถคันแรก หรือครอบครัวเล็กที่อยากได้รถซีดานที่ใช้งานง่าย ประหยัดน้ำมันดูดีทันสมัยและยังมีฟีเจอร์ความปลอดภัยที่มั่นใจได้ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆในตลาดตอนนี้ และนี่ก็คือรีวิว Toyota Yaris Ativ รุ่นใหม่ล่าสุดหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้เพื่อนๆที่กำลังมองหารถคันใหม่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจในครั้งต่อไปขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า